สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราก็มาตามที่ขอนะครับ นี่กับนี่เลย Hilux Revo สองจุดสี่ ที่เพิ่งไป remap กับกล่อง อี ซี ยู กล่อง เอ ไอ มานะครับ นี่เราก็มากับชุด Aero Part ของ Carry Boy นะครับ <laughs> Aero Part เลยแหมอันนี้มันตู้ขนของเว้ย Carry Boy นี่วันนี้เราก็มาตามคำขอครับ นี่จะมาลองกับนี่เลย Accord สองพันยี่สิบ นะครับ นี่ก็มีนี่ มี Brembo เสียด้วยขนาดเนี้ย อันนี้ก็ได้มีการ remap มานะครับ ก็เดี๋ยวจะไปลองกันว่าแบบกระบะไอ้พวกนี้มันจะดันได้หรือเปล่านี่ Brembo หน้านะครับ เดี๋ยวเอากระบะไปดันมา จะได้รู้นะครับว่าสู้ไหวหรือเปล่า อยู่บนถนนจะไปเล่นกับเขาดีไหม นี่ขอพาเดิน อ่ะเดี๋ยวไปชมกัน ว่าจะเป็นไง อันนี้ล้ออะไรนะพี่ นี่ล้อเวอร์ตินี่อะไรทักอย่าง นี่เจ้าของมาแล้วครับ ตัวซิ่งแล้ว ไปเดี๋ยวไปซิ่งกัน
เวอร์ตินี่ เวอร์ตินี่
ล้อเวอร์ตินี่เสียด้วย
อเมริล้ออเมริกามั้ง
ไป นี่มาแล้วครับศึกศักดิ์ศรี Accord เราก็ไปแล้วนะฮะ ก็ลองขำๆเฉยๆนะครับ ไม่ได้ จริงจังอะไร จะดูว่าไล่ทันหรือเปล่าแค่นั้นเนี่ย นี่นี่แหละอีกทีเฮ้ยเดี๋ยวเปิดกันเว้ย โดนแดก เฮ้ยเปิดแล้วกล่อง เอาตะบูทนะครับ ไป เดี๋ยวเราก็ กระบะสายดันอย่างเราจะสู้ Accord ไหวหรือเปล่า ก็ไม่รู้แมปเมบอะไรเท่าไหร่นะครับเพราะช่างอ้วนเขาจูนมาแบบ ให้พอวิ่งได้นะ ไปรุ่นเฮาๆมาดูกันว่าจะสามารถ ตามทันหรือเปล่า เฮียเป็นสายดันนะครับวันนี้ นี่เกียร์สามนะฮะ จังหวะเดิน รถก็เดินดีขึ้นเยอะนะฮะ นี่เรารอให้สัญญาณแล้วนะครับ เดี๋ยวรอรอทางโล่งๆก่อน เมื่อวานก็โดนซิตี้นะครับ ไปกวดซิตี้มาโดนซิตี้แดกมาครับ น่าจะซิตี้ทำนะครับ นี่ ถอดไปแล้วครับ อันนี้ก็ผ่านการจัดทรงมานะ กดตามแล้วเกียร์สามอู้ขอเร็วอ่ะ
No, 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 no.
ไหวไหมไม่ทันไม่ทัน ต้องมาเบานะโค้งเดี๋ยวหลุด คือรถกระบะเนี่ยต้องยอมรับเลยว่าแพ้เรื่องช่วงล่าง อ่ะเราจะตาม Accord กัน เริ่มที่เกียร์สี่นะฮะ โอ้รถเยอะว่ะ โอเคไม่ทัน อ่าอย่างอย่างเดี๋ยวมาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยค่อยลอง มาแล้วมาแล้วมาแล้ว นี่ลองเหยียบสามนะ ไม่ทันว่ะทุกคน อ่าเดี๋ยวลองเดี๋ยวลองลองลองแท็บรถว่างๆกัน ขอดไปแล้วอ่ะแม่งแรงอ่ะ <laughs> เออ อ่าเราจะตามยังไงทันนะเรากระบะซิ่งอะนะ <laughs> แพ้ก็อ้างอ่ะเห็นนะ <laughs> เอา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 ใหม่เอาใหม่เอาใหม่ แหมลองกับใครไม่ลองมาลองกับรถที่มันเกิดมาแรง จริงไอ้คอร์ดก็เป็นรถแบบ กึ่งกึ่งซีดานนะใช่ไหม รถผู้ใหญ่นะอย่างเงี้ยก็ต้องก็ไป remap ไปอะไรมานะรู้สึกว่าจะเป็นเครื่อง หนึ่งจุดห้า ที่เป็นเครื่องเดียวกับ ตัว เจ วี นะ นี่เดี๋ยว กระบะซิ่งก็อย่าไปแหย่มนะ นะครับแล้วก็ slipstreaming นะครับ ดันล้างมาแล้ว <laughs> ยังไม่ทันว่ะ <laughs> เออแม่งแรงกว่า <laughs> เดี๋ยวสี่แล้วตอนนี้ ไม่ทันไม่ทัน โอ้โหเขาเดินดีกว่าเยอะอะเพราะว่ารถเราเดินดีแล้วนะแต่ว่าเรารถเรามี part aero ไงเราก็อ้างได้ไง <laughs> นี่ก็เป็นรถไว้ส่งของของที่บ้านนะฮะ <laughs> เดี๋ยวยูเทิร์นกันรอยูเทิร์นกัน อันนี้เราแบบถึง เราพูดถึงการลองกันแบบไอ้นี่นะแบบบนท้องถนนว่าแบบ ไปกวดจะไปเล่นอะไรเงี้ยถ้าสมมติเจอเขาแหละถ้าสมมติ เนี่ยจะเป็นข้อพิสูจน์ว่าถ้าสมมติเขาแรงกว่าเขาแบบ พี่ฟิงลองให้แล้วนะครับไม่ต้องไปลองกันเอง <laughs> เพราะด้วยเบรกด้วยช่วงล่างอะไรเราอาจจะสู้เขาไม่ได้นะแบบ เขาก็แบบเบรกกระชั้นกระชั้นเงี้ยมันก็ไม่เป็นไรอะแต่อย่างเราเงี้ยโอ้โห รถทั้งสูงทั้งหนักนะ ยูเทิร์นลองเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอมาแล้วมาแล้วมา มาแล้วโอ้โห เอ้ยไม่ทัน โอ้เกียร์โต้ด้วย เอ้ยไม่ทันว่ะไปทื่นแล้ว เย้ โอ้รถอยากจะแรงก็เกิดมาแรงนี่แม่งต่างกันจริง <laughs> นี่ร้อยยี่สิบกว่าแล้วนะความเร็ว เดี๋ยวลองอีกทีนึงสรุปว่าน่าจะสู้ไม่ได้นะโอ้โหแม่ง <laughs> เนี่ยอยากจะดันนะถ้าสมมติเขาหนีจริงๆถ้าเขาเล่นด้วยนะ ถ้าแบบเขาคนแบบคนผู้ใหญ่หน่อยขับเขิบชิวๆเขาไม่เล่นด้วยก็แบบเดี๋ยวไปหาเขาไม่แรงกว่าเนี่ยอันเนี้ยเรามาลองกันจริงๆนะแบบเนี้ย พวกแซดๆเนี่ย <laughs> แม่งตามไม่ทันวะหรือว่าถ้ารถเต็มๆมันตามทันวะ <laughs> อย่างว่านะมันก็แล้วแต่ อย่างเรารถแบบแค่นี่ใส่ อี ซี ยู มาอย่างเดียวนะนี่ตัว Ultra Boost นะครับ ไอ อาร์ ของ Revo นะครับ ก็ไม่ทันนะครับ ทำมาแค่นี้ก็อย่าห้าวให้มากนะครับอะไร เงี้ย
No, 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 no.
ก็ฝากไว้นะครับเนี่ยก็มาดูกันเนี่ยเดี๋ยวอีกทีอีกทีนะ หรือว่ารถเก๋งอ่ะมันเบากว่าด้วยนะเราเรามีเรามี part aero ไง <laughs> part aero ของแคลิบอย <laughs> เออแล้วไฟเขียวละอ่ะเราเดินเราเดิน เราจะไม่พยายาม slipstreaming เขามากครับคือดูตูดจี้ตูดเราจะไม่ทำนะครับเพราะเราเบรกไม่อยู่เดี๋ยวเสียสตังค์นะฮะ Accord นี้ก็ไม่ได้ทำอะไรเยอะนะครับก็แต่งพวกภายนอกแล้วก็ remap แล้วก็มี นั่นแหละ remap มีล้อมีเบรกนะครับ อาจจะมีกองเกินเลยรถเราไม่มีกองเลยเราก็อ้างได้ดิ เดี๋ยวอันนี้เราลองกดตามนะเกียร์สาม เดินดีแต่มันตามไม่ทันอ่ะดูดิ <laughs> อันนู้นก็มีการปวดความเร็วไปโอ้ยเข้าไปนู่นแล้ว <laughs> โอ้ไม่ทันไม่ทันไม่ทัน ส่งสัญญาณให้เขารอหน่อยแล้วกัน <laughs> โอ้ย โอ้โหไม่ไม่เบาเลยเว้ย โอ้ยโค้งโค้งโค้ง โค้งตรงนี้ก็มีอุบัติเหตุเยอะนะครับเส้นเลี่ยงเมืองอ่างทองนะ แล้วก็อย่าไปประมาทมันนะครับ ส่วนมากรถที่ลงๆเนี่ยก็แบบ เฮ้ยมี Ranger ว่ะมี Ford Ranger ว่ะ ดูด Accord ไม่ได้แล้วดูด Ranger ก็ได้ Ranger หนีเราไม่ออกหรอก เอ้ย Ranger Ranger หนีไม่ออกจริงด้วยครับ ดูเลยดูด Ranger สบายเลยนะ แต่ถ้าพวกรถเก๋งอย่าไปเล่นกับเขานะเล่นกับพวกกระบะกระเบะด้วยกันเนี่ยโอ้โหแบบ ดูสบาย Ranger นี่ก็แรงอยู่แล้วนะ โอ้ Accord ไปไหนแล้ว <laughs> Accord อยู่ข้างหน้านู่นแล้ว ก็คือแบบถ้าพวกรถกระบะตอนเดียวมาอย่างเงี้ยมาแบบขับซิ่งๆก็จะดูม้าดีดหน่อยๆนะครับ ใช่ไหมเวลาแบบเราเห็นภาพอะ ก็จะดูม้าดีดหน่อยๆนะ สรุปนะครับวันนี้ก็เราก็ตาม Accord ไม่ทันนะครับ <laughs> เราไปลองอ่ะเดี๋ยวอีอีไป turn หนึ่ง เดี๋ยวก็จะจบคลิปแล้วนะครับก็จะตัดจบตรงนี้แล้ว เฮ้ยผมรู้แล้วเราลืมอะไรเราลืมปิดแอร์ อืม เราไม่ได้แพ้เพราะอะไรเราแพ้เพราะลืมปิดแอร์คุณ ซิ่งซิ่งต้องปิดแอร์นะฮะ มามามาอันนี้ปิดแอร์ละ โอ้แม่งไม่เบาเลยโอ้แม่งเล่นในโค้งเลยเว้ย เดี๋ยวบอกเรา เราเหยียบมากไม่ได้นะช่วงล่างอ่ะเราล็อกไว้ Accord กันนะครับปิดแอร์แล้วทีเนี้ยไม่มีข้ออ้างแล้ว โอเคไม่ทัน โอ้ยโอเคก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับที่รับชม สรุปแล้วเล่นกับพวกกระบะกระเบะด้วยกันก็พอได้นะครับ สองจุดสี่ สองจุดแปด อาจจะไล่กันไล่ๆกันได้อยู่แต่ก็อันตรายอยู่ดีเนี่ย ก็แนะนำนะครับก็ไม่ควรจะเล่นบนถนนเลยนะครับก็ขับก็ เร็วให้พอเหมาะพอควรพอนะแบบ ลองเลิงกันมันก็เรื่องความห้าวนะบางทีมันก็ห้ามกันไม่ได้อะ เนี่ยเราก็ต้องให้เหมาะสมนะครับแบบเล่นๆกันนิดเดียวพอแล้วอย่าเล่นยาวๆในโค้งนี่ก็อันตรายนะแบบสายเอเชียเงี้ยมันต้องใช้ความเร็วอยู่แล้วนะ ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ กับภาพ Accord นะครับไปแล้วบ๊ายบายทุกคนสวัสดี ไม่ต้องตามนะฮะ อย่าไปตามเขานะครับพวก Accord พวก Honda นะครับ
ทำไม
อันนี้ไป remap มาใช่ไหมฮะ
ใช่
โอเคไปแล้วพี่
แล้วนี่มันยังแค่ สองร้อยสองร้อยยี่สิบแรงม้า
นี่ฮะสองร้อยยี่สิบแรงม้าก็คันนู้นประมาณร้อยสี่สิบร้อยห้าสิบนะครับ
แล้วตอนนี้มันทำกันไปร้อยสองร้อยไปปลายๆอ่ะ
อ๋อแล้วพี่
โอเค
นี่นะครับกับนี่เครื่องสองพันสี่ ไอ้นู่นเครื่องพันห้ามันเบากว่านะ Honda อย่าไปลองกับเขานะครับ ไปแล้วบ๊ายบาย